เป็นยังไงกันบ้างช่วงโควิด ผมนี่ว่างจนต้องทำ ยูทูป เล่นเกมคนเดียวแม่งโคตรเหงา ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นี่เป็นคลิปแรกนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วย เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่ว่าก็จะพยายามเล่นละกันเนาะ เปิดก็ไม่มีอะไรเลย เรามาเล่นเดวิดคิงแล้วกันเนาะ มาปั๊ม Dead Hard ละกัน ผมยังไม่มี Dead Hard เลย จะรอดเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่มีส้นตีนอะไรเลย ไม่มีของแบบนี้ มาดูกันว่าผมจะรอดไหม เล่นคนเดียว ตอนนี้ก็ตีสอง เกือบตีสาม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรอดไหม คลิปผมก็อาจจะตัดต่อไม่เก่ง ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยละกัน เอาว่ะ ได้เล่นแล้ว พวกคุณว่าผมจะรอดไหมได้ห้องสักที perk ก็มี perk เดียว เล่นก็ไม่ค่อยเล่น จะรอดไหมนี่ ปั่นไฟกับเพื่อนก่อน Very good <laughs> เล่นยังไม่ถึงห้านาทีเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันมา หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ ผีอะไรวะ ผีเลื่อย หวังว่าจะรอดนะ โชคดีเพื่อน ทำไมเสียงมันใกล้ยังวะ เพื่อนมันโจ๊กอยู่แถวนี้หรอ เฮ้ย กอง เยี่ยม <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย ความโลภไง เฮ้ยผมเล่นไม่เก่งนะขอโทษด้วย เพื่อนแม่งปั่นตู้แล้วแม่งก็ทิ้งกูเลย แขวนยอนด้วย เปิร์กก็ไม่มีสเปิร์กเลยเอาอะไรไปรอดวะ ว่าเพื่อนจะช่วยผมไหม เฮ้ยมาแล้วคนนึง เอ้ยเพื่อนไม่ทิ้งกัน กูก็นึกว่ามาช่วยไอ้เฮียหนีผี สุดยอด อันนั้นอยู่เพื่อนฮิวเลยฮิวเลย ถ้าเจอตัวนี้มันใช้เลือดกูจะใช้ไดฮาร์ดไงวะ ถ้ามันใช้เลือดฟันตลอด กองเกิ่งเราเจอเราใช้ไปเลยนะ ซ่อมไวๆ ตกใจนึกว่ามัน ไปเสียงมันมา เพื่อนเราโดนอีกแล้ว ไม่เสียงมันใกล้อ๋อมันแขวนตรงนี้ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันใกล้ แต่เราจะไปช่วยเพื่อนกันเสียงเงียบแล้ว เอ้ากูกำลังจะช่วยเลย มึงปล่อยตายตรงหน้ากูเลยอะ คิดอะไรของมึงอยู่นี่ สามคนน่าจะไหวอยู่มั้ง เฮ้ยกุญแจว่ะ เยี่ยม ไม่เยี่ยมละ เสียงแม่งโคตรใกล้เลย ทำไมเสียงมันดังยังวะ เสียงแม่งอย่างดังเลย ปั่นเครื่องนี้ก็ได้ เอาอีกแล้ว กูเพิ่งมาเนี่ย ก็เราน่าจะโดน เราน่าจะกลับไปปั่นแล้วอยู่ ผมก็เล่นเกมนี้ไม่เก่งนะ เพื่อนแม่งโจ๊กตรงนี้อีก เนียนไหมเนียนไหม เนียนก็เฮียละ เอาไม้ไปแดกดิครับ เฮ้ยเฮ้ยมันใช้เลื่อยอ่ะ ไอ้เหี้ยกระทืบไม้อีก สวยสวยเลยเงี้ยกูแตก เฮ้ยไอ้เหี้ย แล้วกูไม่มีเปิด แล้วกูเพิ่งกลับมาเล่น มึงใจดำกูจังวะ คือกูมี Dead Hard แต่มึงใช้เลื่อยกูจะ Dead Hard ไงเนี่ย เพื่อนเราเนียนอยู่เพื่อนเราเนียนอยู่ เพื่อนไม่เนียนละ ไม่ทันไรเลยเพื่อนแตกละ กูก็นึกว่าจะเนียน อีกคนปั่นไฟอยู่เราไม่รีบ ถ้าเขาปล่อยเราตายเราก็ตาย เพื่อนกูเมื่อยนะเพื่อน มาได้ยังเพื่อน มาสักทีมาสักที มันตายแล้ววิ่งมาเลยได้ไหม โอ้โหแล้วแม่งแขวนใกล้มาก ผมว่ามันเฝ้าผมวะ ไม่น่ารอดวะ เพื่อนออกเลย รอห้องอย่างนานเล่นแป๊บเดียว เพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อนไปอย่างนั้นนะ สุดยอดเลยเพื่อน กูรักมึงมากเลย ทำกับกูได้ เกมนี้ไม่นับนะ วอร์ม game นี้วอร์ม อ่อนให้อ่อนให้ <laughs> เล่นอย่างโง่เลยกู ผมว่าผมไม่ปั้นแล้วไดหงไดฮาร์ด เปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าเนาะอย่าเล่นเลยตอนนั้นนะ เปิดก็ไม่มีเขาเลย เล่นก็ไม่ค่อยเล่น หาห้องก็นาน กูตายอย่างไว ทุกคนว่าเกมนี้ผมจะรอดไหม เราต้องรีบหาเครื่อง อย่างน้อยเราก็เกิดใกล้เพื่อน กูว่ากูไม่ได้ปั่นว่ะ เฮ้ยมันน่าจะปั่นสี่มุมได้เครื่องนี้ ทำไมเพื่อนไม่ปั่นนะอุ๊ยกูรู้แล้วทำไมเพื่อนไม่ปั่น ไอ้สัส ไอ้เหี้ย โอ้โหอย่างเหี้ยเลยแล้วตัวนี้มันเก็บเสียงหัวใจอ่ะ จะเอาอะไรไปรอดเนี่ย เปิดเงียบก็ไม่มีไม่มีเปิดอะไรเลย กูจะรอดไหมในเกมเนี้ย แต่ถ้ามันเข้าเฟสสองนี่ก็แห้ง ปั่นไฟก่อน รีบทำเกมให้เพื่อน ผมว่าผมไปเอากล่องดีกว่า ผมอาจเจอฮิว มันน่าจะอยู่ตรงนู้นนะเห็นแบบแบบ โอ้แล้วเสียงกูร้องอย่างดังเลย เฮ้ยเพื่อนปั่นเสร็จแล้วอะโคตรไว พยาบาลปะเยี่ยมหืมดวงเป็นใจ ไม่ชอบเลยอะพี่ตัวเนี้ย โอ้โห แจ็คพอต <laughs> กูลงมาทำไมเนี่ย ไม่เอาสิ มันไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นหนีดิรออะไรอะหนีดิ <laughs> หลุดเฉย ผลพยาบาลหมดอะ ไม่น่ามาทางนี้นะ น่าจะคิดว่าเราไปฝั่งนู้น โอ้โหเพื่อนมึงปั่นเสร็จงี้มันจะไม่มาทางนี้ไง กุญแจ แจแดงด้วยว่ะไปให้เพื่อนฮิวด้วยว่ะ เฮ้ยแต่ก็ยังไม่มีใครล้มเลยนะ game นี้ ถือว่าดี คุณต้องเก็บสปินไว้ไม่งั้นไม่รอด กุญแจแดงเราไม่ต้องงกหรอกนะเราจะใช้ไปเถอะถ้าเราเจอหลุมอะ ไม่รู้ว่าผีมันจะกระทืบเครื่องฝั่งนู้นไหมหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองแวะไปดู มึงเก็บกล่องพยาบาลที่กูใช้หมดแล้วเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยถ้าเพื่อนวิ่งหนีมันมาแน่เลย อุ๊ย กูว่าแล้วกูมัวแต่มองฝั่งนู้น ไม่น่ารอดว่ะผมจุกไม่เก่งอะ ทำอะไรอะ ออมผีมันแหละ เอ้า กูรอดแบบงงๆ What อะไรกันเนี่ย เฮียรอดได้ไงเนี่ย ผีมันแหลกหรือผีมันหลอนวะ มันกระทืบเครื่องนี้ไปเนี่ยกระทืบไปแล้ว เราฉลาดนะเราต้องให้เพื่อนฮิวก่อน พอผีมาเราจะได้รอด โอ้เครื่องนี้สาใช้กล่องไปเสียดาย ผีตัวนี้ต้องมองดีๆมันเงียบมากเลยมันไม่ได้ยินเสียงมันย่อง แต่มันถ้าเข้าเฟสสองไม่ได้มันก็ไม่โกงนะ เฮ้ยมันมาแล้ว แล้วกูเป็นไรไม่รู้กูไม่ค่อยมองหลัง พอผีมาก็แห้ง มันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โห มึงปั่นไฟตรงนี้ด้วย มันจะวนกลับมาไหมเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเพื่อนจุกอยู่เพื่อนจุกอยู่ปั่นได้ ผีจะวิ่งมาไหม ผีไม่เห็น เพื่อนล้มเสาแถวนี้มีปะโอ้โหกลัวแขวนนี่แน่เลย ไม่วะ อ๋อแขวนข้างใต้เสียงดังขนาดเนี้ย แล้วมันจะขึ้นมาดูเครื่องนี้ เราก็ย่องหลบ แหมมาจริงด้วย เอาไม่มาวะ ทำไมกูกลัวขนาดนี้เนี่ย ไม่มาก็เฮียแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ ทั้งวันนะอย่างเงี้ยทั้งวันนะมึงกับกูอะ ผมว่าผีมันหลอนๆว่ะ เอ้า ทิ้งกูเลย <laughs> มันคงไปดูเพื่อน มีคนช่วยเพื่อนละ เดี๋ยวเรารีบปั่นให้เสร็จนะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดประตู เมื่อกี้ที่วิ่งไปนี่เพื่อนเหรอ ตรงนู้นนะ อย่างน้อยเราก็ปั่นไฟอันนี้ให้เสร็จก่อน เราค่อยไปช่วยเพื่อน ไม่เห็นเราไม่เห็นเรา ไม่เสียง โอ้ยมันเฝ้าแล้วอ่ะ ไปช่วยเพื่อนไงมันเฝ้าอย่างเงี้ย แม่งกลับมา โอ้โหเพื่อน very good มันจะเห็นเปล่าวะมันไม่น่ามา เดี๋ยวเราต้องเทรดให้เพื่อนทีหนึ่ง เออเออวิ่งวิ่งเพื่อนรอดแบบไม่รู้กูต้องรอด เปิดประตูไวๆเพื่อนเปิดไวๆเปิดไวๆ เปิดช้าแต่ก็แตกกันหมดหรอก โอ้โห โนวันมาเนี่ยไม่ใช่ดิ เฮ้ย มันแขวนเพื่อนเราต้องรีบเปิด เพื่อนต้องหลุดเพื่อนต้องหลุด ก็อยากไปช่วยนะ ต้องหลุดดิไอ้เหี้ยแม่ง body block กันดีว่ะ สวยเพื่อน หลุดหลุดไปไปไป รอดหมดรอดหมด เกมนี้ผีมันดูหลอนๆเนาะ <laughs> เกมแรกไม่นับนะ เรามาดูแต้มดิผมว่าผมไม่มีแต้มเลย แต้มน่าจะน้อยอะ นี่ไงแต้มน้อยมากเลยสองหมื่นสาม อ๋อเราได้กุญแจมานี่ลืมเลย <laughs> เพลินเพลิน ก็จบคลิปแรกกันแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบหรือเปล่านะ game นี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นก็หวังว่าจะเข้าใจ ถ้าไมค์ไม่ดีก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นไมค์ที่คู่กับหูฟังอ่ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ไว้เจอกัน part หน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะลงคลิปแบบนี้เรื่อยๆ เพราะช่วงนี้เรียนออนไลน์ รอสอบ ไม่ได้สอบสักที จนว่างต้องมาทำ ยูทูป แม่งโคตรเบื่อ บ๊ายบาย